สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ขอเสนอเมนู แกงหน่อไม้เด้อจ้า มื้อนี้ก็ได้หน่อไม้มาสองหน่อเด้อจ้า พอดีเพื่อนสาวไปตลาดจ้า แล้วก็เห็นหน่อไม้แล้วก็คิดพ้อตาตีบจ้า ก็เลยเอามาฝากแล้วก็บอกว่าเฮ็ดให้กินจักถ้วยแหน่ว่าซั้น ก็เลยบอกว่าเอ้า จัดไปกะซั้นน่ะ แลงมื้อนี้เราก็เลยเฮ็ดการปอกไว้จ้า แล้วก็สับสับหน่อไม้ไว้ให้มันเป็นชิ้นน้อยน้อยจ้า หน่อไม้หน่อบักใหญ่ แต่ว่าแกะออกมาแล้วเหลือจ่อยจ่อยหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าก็ได้พอแกงอยู่จ้า สับให้เป็นตอน บ่ต้องน้อยแล้วก็บ่ต้องใหญ่จ้า เอาให้มันพอดี แล้วก็ตัดเอาส่วนที่มันเป็นแข็งแข็งออกจ้า เราแกะมาเราก็สิได้ประมาณนี้จ้า ประมาณสองสามถ้วยได้จ้า แล้วบัดนี้เราก็เฮ็ดการล้างแล้วก็เอาไปต้มจ้า มื้ออื่นเช้าเราก็สิได้แกงแต่เช้าเด้อจ้า เสร็จแล้วเราก็มาปอกบักอึไว้จ้า บักอึซื้อมาแต่ตลาดเปียงละซาวห้าบาทเด้อพี่น้อง ตื่นยามเช้ามาเจ็ดโมงเช้า เก้านาฬิกา เราก็มาเฮ็ดการตำข้าวเบือที่หม่าไว้ยามมื้อคืนกันเลยจ้า ตำตำตำให้มุ่นมุ่นเลยเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ใส่บักพริกจ้า มักเผ็ดหลายใส่หลาย มักเผ็ดน้อยใส่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตามด้วยหัวหอมแดงจ้า ที่จริงก็อยากใส่หลายอยู่จ้า แต่ว่ามันเหลือสองหัวจ้า ก็เลยใส่ตามมีตามเกิดจ้า เสร็จแล้วเราก็ตำตำตำให้มันมุ่นมุ่นเลยเด้อ ได้น้ำย่านางมาแต่ตลาดนัดมื้อวานนี้เด้อจ้า ถุงละสิบบาทจ้า ตามด้วยหน่อไม้ต้มลงไปจ้า เสร็จแล้วตามด้วยบักอึที่เราตัดไว้เมื่อคืนนี้จ้า แล้วก็ตามด้วยข้าวเบือที่เราโขลกไว้หว่างยานี้จ้าพี่น้อง ใส่หลายหลายไปเลยสิได้น้ำข้นข้นจ้า โคเลโคเลให้เข้ากัน อย่าให้มันติดหม้อเด้อพี่น้องช่วงแรกแรก ตามด้วยน้ำปลาแดกนัวนัวจ้า เสร็จแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากัน ถิ้มไว้จักพักหนึ่งให้น้ำฟดเด้อพี่น้อง ใส่รสดีลงไปจ้า ใส่หลายนัวหลายเด้อพี่น้อง ตามด้วยเอาเห็ดใส่เด้อพี่น้อง แต่ว่าลืมถ่ายตอนใส่เห็ดพี่น้อง ถ่ายบ่ทันจ้า ตามด้วยผักกะแยงหอมหอมเด้อพี่น้อง ใส่หลายหลายก็หอมหลายจ้า ผักอีตู่หรือภาษาไทยที่เขาเอิ้นว่าใบแมงลักจ้า ใส่ลงไปเพิ่มความหอมได้เลยจ้า โคเลโคเลให้ฟดบุบบุบเข้ากันจ้า น้ำก็เริ่มเหนียวแล้วจ้า ซิมเบิ่งเด้อพี่น้องว่ามันนัวบ่ ตักใส่ถ้วยแล้วก็มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาชมจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามสาวตาตีบแหน่เด้อพี่น้อง